ยอดมนุษย์อุลตร้าแมนไดน่าภาคพิเศษ การกลับมาอีกครั้งของฮาเนจิโร่ เมื่อมนุษย์จากดาวอื่นคิดแผนการรุกรานโลก การต่อสู้เพื่อพิทักษ์โลกจึงเกิดขึ้น พบกับภารกิจครั้งสำคัญของยอดมนุษย์อุลตร้าแมนไดน่าที่ได้รับการร่วมมือจากหน่วยซุปเปอร์กัตและฮาเนจิโร่